สิบไม่รูดสิบไหล โอเคเอายัง
อ่า
ด้านไหน อันนั้นก็น้องชายแฟนเก่ากูเนี่ยคนที่อยู่ในดักกี้โดนัทอะ
ไหน
โอที่บอกว่าติดคุกใช่ปะ
ไหน
แฟนเก่าคนตังคนแรกคนนี้น้องชายแท้ๆของเขาในดักกี้โดนัทอุ้มลูกอยู่มากับแฟน
นั่งหัวร้อนเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เฮียนี่นี่ เสื้อสีเทาอ่ะ
บุหรี่กินเลย
ตอนเราหายไปแล้วว่ะ อะไรหรอวิ่ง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 รู้สึกอยากจะหาที่พักพิงทางใจ
นี่นะครับ เราอยู่กันที่เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ อยู่ด้านหน้าฝั่งแม็กโดนัลล์นะครับ ก็กำลังนั่งรอป้ายอยู่นะครับ อ่าสวยครับสวยสวย สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ๋อ คุณยุ้ยค่ะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนเราไม่ขึ้นไปอ่ะเราบอกว่าเฮ้ยจะขึ้นจะขึ้นแล้วมันบอกว่าเฮ้ยแบบจองขอไว้แล้วอ่ะแล้วมันก็เนี่ยลากเรามาเนี่ย เพื่อนอยู่กันห้าคนนะคะแล้วคือเขาบอกว่าไม่ขึ้นไม่ขึ้นมันเขาบอกเขาไม่สนใจเราบอกว่าอ้าวไอ้เหี้ยแล้วอย่างนี้กูนัดเขาแล้วมันบอกว่าเร็วๆมึงไปเลย แล้วกูไม่ได้บอกเลยนะว่ากูจะสมัครกูบอกเขาแล้วว่าเออถ้าไปยังไงก็ขอดูนะไม่ได้สมัคร ร้อย
ไปหลังโดนนะระวังอย่าเข้าใกล้มาก นี่คือจี้ประจำตระกูล ผมจะไปมอบให้ผู้หญิงที่ผมรักนะครับคุณแม่ แต่งงาน
แล้วกูเข่าไว้ดิเออ ที่รัก
มาครับ
คะ
มีอะไรจะบอก
ว่า
แต่งงานกับผม
แต่งสิคะ ฉันก็รักคุณมาตั้งนานแล้วค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะวันนี้ ฉันเฝ้ารอมาสิบปีแล้วนะคะ
มาครับ
คะ ว่าไงคะ
แต่งงานกับผมครับ
แต่งสิคะตกลงค่ะ
สร้อยนี้ สร้อยประจำ จะมอบให้คุณตลอดชีวิต
โอเคค่ะ สัญญานะคะว่าฉันจะรักคุณคนเดียว ขอบคุณนะคะ
ปีนี้ และเส้นนี้เป็นตัวแทนของผม ที่จะสัญญาว่า จะรักคุณไปตลอด
ที่รัก ตอแหล เฟกได้อีก
ไหนไหนไหนตาลบอกคิดถึงแม่ดิ
คิดถึงแม่
ป่านนี้ จะเป็นอย่างไร
โรคจิตไอ้เหี้ยนี่โรคจิตอะ
ต่อต่อต่อ อ่ะท่อนฮุกท่อนฮุก
ไม่เอาละพอละ
เฮ้ยตอนหน่อยถ้าหากว่าวันนี้ ว่างไปตีนะ
ได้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 
สักสามสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยตีสักชั่วโมงอยากออกกำลังกายไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่าได้ได้ ได้ แต่ที่จริงนะเราตอนเช้าๆเนี่ยเราตื่นเช้าๆมาเล่นน่าจะดีกว่าป่ะ
ไปเลยปะล่ะ
<laughs> เนี่ยเวลาเนี้ยกำลังดีเลย
เออก็วันวันนั้นอ่ะเออ ร้อยเดียวเองค่าคอร์ด
เออถูกกว่าด้วยเพราะว่าคอร์ดมันเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า
เหรอ
อืมใช่
ก็ไปตั้งแต่หกโมงเช้าเลย
เอาเวลาตีตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
จริง
ไปเล่นดนตรีต่อ
ตายห่า
ตี
ไปถึง
ตีกัน
สี่สี่ทุ่มกูหลับ
ตีกันให้ขาลากกันไปเลยใช่ไหม ไป
เฮ้ยไอแฮมนอนอยู่คนเดียว จะนอนแฮมนอนอยู่คนเดียว
ไหนไหน
จัดการเลยกิ้ง
จัดการอะไร
ให้กิ้งจัดการ
จัดการยังไงกิ้งตาหนองบอกดิ
หลักหลับ
เดี๋ยวโคตร แต่ละคำพูดที่พูดนี่แบบว่าคิดอะไร
ตาลก็อย่าเผลอแล้วกัน อย่าเผลอ
กูว่าตาหนองแม่งบ้าไปแล้วอะ
อย่าเผลอนะอย่าเผลอนะ
แล้วเผลอเป็นไง
เผลอก็เป็นอันเสร็จเลย
พูดตรงหน้าบ้านเลยนะ
เผยอย่างเมื่อวานปะ
หืม
คนขับรถวิ่งเข้าไปอะตามปั๊บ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 ไปบ้านเลยอะ คนขับรถอะ
ไปขับรถไหน
แล้วก็ทิ้งรถให้เพื่อนเลยอะ
ใคร
ใครก็ไม่รู้ ในหมู่บ้านสุภาวัน
อ๋อ
แล้วเมื่อวานกิ้งมันวิ่งน่ารักมากเลยนะแกเขาเปิดบ้านให้เลยวิ่งตามดับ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 
อืม เหมือนแบบว่าเนี่ย
เอาเลย ให้ตอนนอนเก็บไว้อะมึงเอ้ยมึงเก็บใส่กระเป๋ามึงเก็บใส่รถไปดิกิ้ง
แม่ตามลูก เอาไปอันเดียวพออาตาลเก็บไปอันหนึ่งนะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไปเลยเก็บไปเลยเดี๋ยวอ้าวตกลงเจ๊งเหรอ
ลองเก็บไว้ดูเล่นแล้วกัน
ไม่เอาเอาไปไปไปซ่อม
อืม
เอามาซ่อม เอาน้องเอาไปติดกาวไปแล้วมิกเซอร์กิ้งอ่ะ
ไม่ต้องติดแล้ว อยู่ไกลจงอยู่เลย
ไม่ต้องติดแล้ว
ไม่ซ่อมแล้วเหรอโหสองร้อยห้าสิบเลยนะ
อืม
เออซ่อมดิตาไอ้ยตาหน่อง
เอออ่ะเจอกันต้นหอม
ไม่ไม่ซ่อมแล้ว
ทำไมอ่ะ
บ๊ายบายขับรถดีกิ้งบ๊ายบายไปขี้ละ
อืม ตั้งไว้ตั้งไว้
เออเหมือนนะ
นี่ทำท่าอะไรดู ท่านี้โคตรชอบเลย เล่นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว ครับ โดโด อะไรเนี่ย พอพอพอ ไม่เข้าใจ อยากจะบอกเธอว่ารักบอกเธอว่ารัก ช่วยชี้แจงด้วยครับ
คือท่านประธานคะ อยากจะบอกว่า เราค้านค่ะ
ไม่อนุมัติครับ
แต่โปรเจกต์นี้มันใหญ่มากเลยนะคะท่านประธาน
ยังไงผมก็ไม่ให้คุณอนุอนุมัติ
งั้นท่านประธานไปตายซะ
ไม่ไปวะ
ทักทาย อ๋อรอน้องเสื้อฟ้าคือรถเมล์
จัดตาน โดนเลยอะ น่าโดนมาก โดนกระแทกโดนกระแทกโดนกระแทก ด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ของเราเนี่ย ตับ โบ๊ะก่อนตอนแรกโบ๊ะเข้าไปทั้งหมด แล้วโบ๊ะแล้วก็
แล้วเรา
กระสุนด้านตับ แล้วก็ตับ กระสุนด้านกระสุนมันด้านไปหน่อย
ก็สั่งไม่โหดอะไรอ่ะ
ความเร็วเหรอ เจ็ดล้านปีแสง
โอ้โหเป็นไงวะขอเสียงตาต่ำๆอย่างนั้นนะ
นะ เจ็ดล้านปีแสงไง
เสียงตับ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 
ขอเสียงหน่อย
เหนือเสียงเหนือเสียงความเร็วเหนือเสียง เดี๋ยวเอา
อ่อย
เอาหนังให้ดูนะแล้วก็จำสคริปต์จำบทมาด้วยนะ
โอ้โหผู้กำกับดัง
เออเดี๋ยวเราหนังเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะเป็นผู้กำกับเอง
ให้กู ทำกันบ้าน เอาแล้วแล้วเราเลี้ยวขวาเอาไปได้ปะล่ะ
เอวิส นามสกุลพิสลีย์ พิสลีย์ พลิสพลิสพลิส
แต่ แต่ว่าอะไร
เอวิสพริสลีย์ แปลว่าได้โปรดเธอ นามสกุลได้โปรด